ครับวันนี้พามาดูเซตเต็นท์นะฮะเป็นเต็นท์สองคูณสองจัดเต็มด้วยกันสาดนะครับโต๊ะเมทัลชีต แล้วก็มีหญ้าเทียมด้วยนะครับคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนกันว่าแต่ละอย่างทำยังไงฮะตัวนี้เร่งเร็วๆกันให้ดูก่อนนะครับว่าในชุดมีอะไรกันบ้าง ผมใส่เป็นเต็นท์สองคูณสองผ้าโพลียูนิเทนนะครับขั้นตอนแรกก็ดึงเต็นท์สองคูณสองออกมาแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นผ้าโพลียูนิเทนกันแสง ยู วี นะครับผมมีความเงาสะท้อนความร้อนได้ดีนะครับผม ที่สำคัญคือหนาและก็แข็งแรงนะครับมีตีนตุ๊กแกเหมือนกัน ทุกๆรุ่นครับประมาณนี้ฮะ ผ้าโพลียูนิเทนเนี่ยตัวผ้ามีความหนักนะฮะถ้าสมมติว่าจะให้ดีก็ดึงให้ตึงนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะแข็งนิดนึงนะครับ แต่ถ้าดึงตึงมาก็จะสวยครับตัวนี้ก็ดันเหมือนเต็นท์ทั่วๆไปนะครับเสร็จปุ๊บก็ล็อกบนนะครับ ดึงขาขึ้นมาครับแล้วก็ล็อกด้านบน เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงก็คือกดอย่างนี้แล้วลูกปืนก็ล็อกเลยครับผมทั้งสี่ด้านออกมาประมาณนี้ครับได้เต็นท์แล้วครับผม หนึ่งชุดครับต่อไปเป็นหญ้าเทียมนะฮะหญ้าเทียมนี่ผมตัดไว้หน้ากว้างสองเมตรนะครับยาวอยู่ประมาณสองเมตรครับผม ก็ต่อไปมาดูวิธีการติดตั้งกันสาดกันนะครับ กันสาดตัวนี้เป็นชุดสองคูณสองเมตรนะครับ หน้ากว้างสองเมตรแล้วก็ดึงมาได้ประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับตัวแขนนี่ก็สไลด์ได้นะครับติดประกับไปที่ตัวขาเต็นท์ก่อนอย่างนี้ครับ เลือกตำแหน่งให้ประมาณพอดีนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปใช้กุญแจปากตายเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ฮะดึงเข้าดึงออกที่ได้ใส่ทั้งสองด้านเลยครับผม เสร็จปุ๊บก็จะมีเส้นยาวนะครับหนึ่งเส้นตัวนี้เราติดตั้งผ้าก่อนนะครับผ้าก็ติดตั้งง่ายมากเลยฮะเพียงแต่ผูกไปที่ตัวเต็นท์นะครับ ผูกกันแบบนี้นะครับ ให้คนช่วยนิดนึงก็ดีนะฮะจับทั้งซ้ายขวาไว้ครับผม ทิ้งมาก็ประมาณแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็นเส้นตัวนี้ฮะต่อเส้นละเมตรสวมเข้าไปในกันสาด จะมีรูอยู่ด้านหน้าครับผมก็สอดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็สอดกับแขนรับ ตัวนี้ครับแขนรับตัวนี้ก็แล้วก็ลูกยางอุดปลายครับทั้งสองด้านเลย หลังจากเรียบร้อยแล้วก็ปรับสูงต่ำในระดับที่ต้องการนะครับถ้าต่ำมากก็กันแดดได้เยอะแต่ก็บังหน้าร้านนะครับออกมาประมาณนี้ครับผม นี่แล้วก็ทำมาประมาณทีนี้ออกมาต่อไปเป็นโต๊ะเมทัลชีตครับผม ตัวนี้ถ้าใครเคยเห็นแล้วที่ผ่านมาจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ผม รุ่นล่าสุดผมมาโชว์เป็นสีแดง สดๆเลยครับตัวนี้ก็ทนความร้อนทนสนิมนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งเตาได้หั่น ตัดได้หมดนะครับ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีออกมาสวยครับเต็นท์เขียวโต๊ะเมทัลชีตสีแดง ออกมาก็ประมาณแบบนี้ครับ ผมก็ลองปูหญ้าไม่ หญ้าไปอีกหนึ่งผืนนะครับ ตัวนี้ประมาณหนึ่งเมตร ให้มันดูเขียวๆแบบเต็มๆไปเลยครับผม ออกมาก็สวยงามประมาณนี้ครับ สีเขียว ตัดโต๊ะแดงนะครับ มีกันสาดเขียว ตัวเต็นท์เนี่ยมีเลือกได้ทั้งหมดเจ็ดสีนะฮะ มีขาว มีเหลือง มีส้ม มีแดง มีฟ้า น้ำเงิน ชมพู เขียวนะครับผม ตอนนี้ก็ ลองให้ดูวิธีการเก็บนะครับผม ก็เก็บกันแบบนี้ครับ ขายเสร็จเตรียมกลับบ้านครับผม ก็รวบเรียบร้อยครับ สนใจทักมานะครับ